รถเก๋งไซส์ใหญ่ในราคาที่จับต้องได้เครื่องแรงฟังก์ชันพิเศษจะเป็นยังไงไปติดตามชมกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ แอนท์สามเหลี่ยมออโต้นะคะ วันนี้นะใครที่เป็นสาวก Civic นะคะ ในราคารถมือสองที่จับต้องได้นะคะ ต้องรอชมคันนี้เลย วันนี้นะคะราคาพิเศษสุดๆไปเลย 600,000 กว่าเท่านั้นไม่กว่า 600,000 ต้นๆนะคะ อ่ะก็เดี๋ยวจะมาเริ่มกันเลยนะคะสำหรับรถคันนี้เนาะจะมีฟังก์ชันอะไรยังไงบ้างนะคะ มาชมกันเลยตัวนี้ก็จะเป็นกระจังหน้าแบบนี้เลยนะคะ ของเขาก็คือโฉบเฉี่ยวอยู่แล้วสำหรับ Civic นะ แล้วเป็นสีดำแบบนี้บอกเลยว่าเข้มดุนะคะ แถมเครื่องยังแรงและ Civic ตัว 1.8e ตัวนี้นะคะ ปี 2017 นะคะเขาเคลมมานะคะว่าถึงจะเป็นเครื่อง 1.8 นะ แต่ว่าเครื่องนะคะเทียบเท่าเครื่อง 2.0 เลยนะคะ ความแรงเนาะแต่นะคะเมื่อเทียบเท่าเครื่อง 2.0 แล้วไม่พอ แต่ยังประหยัดน้ำมันเท่ากับเครื่อง 1.5 ลิตรเท่านั้น ถือว่าคุ้มค่าและน่าใช้งานมากๆเดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่ล้อด้านข้างของเขากันเลยนะคะ ตัวนี้เป็นตัว E เนาะคือตัวเริ่มต้นของเขานะคะ ออกใหม่ก็ 800,000 นะคะ 89,000 เนาะวันนี้นะคะ ถูกลง 200,000 นะ ล้อด้านข้างเขาก็เป็นล้อขอบ 16 นะคะ แต่ว่าแก้มยางเนาะก็จะกว้างนิดนึงนะคะ มาที่กันตัวรถนะคะ สีดำแบบนี้ ฟังก์ชันพิเศษก่อนที่จะเข้าไปในรถเนาะ เรานะคะเห็นกุญแจตัวนี้ไหมเอ่ย นี่แบบนี้เลยนะคะ เราไม่ต้องถ้าเกิดสมมุติว่าเราไปจอดรถเนาะแบบที่กลางแดดอะไรเงี้ยแล้วเราแบบวิ ถ้าจะเข้าไปนั่งในรถมันก็ร้อน หรือว่าจอดรถที่ไกลๆนะคะ อยากให้รถมันสตาร์ทเองเนาะก็คือสตาร์ทรอเราเราจะได้ไม่ร้อนนะคะก็สามารถกดปุ่มตรงนี้ได้เลย นี่กดปุ่มย้อนกลับตรงนี้นะคะ เอา นี่นะคะก็มาแล้วนะคะ เป็นไงเอ่ย ตอนนี้นะคะ เครื่องยนต์นะคะ ก็สตาร์ทเองแล้วนะคะ ระบบแอร์ภายในนะคะ ก็เป็นระบบอัตโนมัติเนาะ ตอนนี้นะคะ รถก็พร้อมใช้งานแล้ว ถ้าเกิดว่าเราไปจอดรถในที่แบบว่าอ่ะมันแดดอย่างเงี้ย เราแบบว่าอยากแบบเหนื่อยๆเนาะทำงานมาเหนื่อยๆนะคะ หรือว่าไปเดินช้อปปิ้งเหนื่อยๆ อยากจะเดินเข้ามาในรถแล้วพร้อมแอร์เย็นเนี่ย มันก็สามารถสั่งด้วย ปุ่มตัวนี้ได้เลยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูที่ภายในของเขากันเลย ภายในของเขานะคะ เข้ามานะคะก็จะเป็นเบาะสีดำแบบนี้เลยนะคะ ตัดด้วยด้ายสีแดงนะสวยนะ แต่ว่าตัวนี้นะจะยังไม่ใช่เบาะไฟฟ้านะคะ ก็เป็นระบบ manual นะคะอ่ะเข้ามาภายในนะคะ เราก็ไม่ต้องกดปุ่ม push start และ <laughs> ปุ่ม push start อยู่ตรงนี้ เราไม่ต้องกดแล้วนะ เพราะว่าตอนนี้รถมันสตาร์ทไว้ให้เราแล้วเนาะตัวนี้นะคะไม่ใช่หน้าจอสัมผัสนะ แต่ว่าก็ยังฟัง FM AM ได้ปกติแล้วก็ มีเชื่อมนะคะบลูทูธได้ปกติเลยนะคะสำหรับคันนี้พวงมาลัยของเขานะคะ ก็เป็นพวงมาลัย multifunction นะคะ ก็ยังไม่มี cruise control เนาะแล้วก็ paddle shift นะคะสำหรับตัวเริ่มต้นตัวนี้ตรงนี้ก็นี่เลยสามารถเชื่อมต่อบลูทูธได้นะคะ มาที่ตัวนี้นะคะตัวนี้ก็เป็นระบบเบรกมือนะคะแบบไฟฟ้าแล้วถ้าเราจะใช้เบรกมือแล้วก็กดขึ้นแบบนี้เลยนะคะมันก็จะขึ้นมาเนาะโอเคตัวนี้ก็จะเป็นที่วางแก้วน้ำนะสำหรับ Civic ของเขาเนาะก็เป็นรถเก๋งใหญ่นะคะก็ภายในก็กว้างขวางอยู่แล้วแล้วคืออีกอย่างหนึ่งคือมันนั่งสบายมากๆนะคะสำหรับ Civic คันนี้นะก็คือด้วยเบาะของเขาเนี่ยมันก็รับกับสรีระเรานะคะเดินทางไกลก็ไม่เมื่อยนะคะสะดวกสบายแถมพื้นที่ด้านหลังของเขานะคะก็ยังทำให้คนที่นั่งหลังเนี่ยสะดวกสบายมากๆอีกด้วยนะคะเดี๋ยวเราไปดูที่ด้านหลังกันเลยนะคะ มากันที่ด้านหลังนะคะก็แบบนี้เลยนะคะไม่เมื่อยนะคะเบาะตรงนี้นะคะก็ ปรับมาแบบพอดีนะคะกับเวลาเราเดินทางไกลมันก็ไม่เมื่อยคอเนาะส่วนตรงนี้นะคะก็จะมีที่วางแก้วน้ำมาให้ด้วยนะคะก็หรูหรานะคะเดี๋ยวเราไปดูกันที่ที่เก็บสัมภาระด้านหลังของเขาเลยนะคะว่าจะเป็นยังไงกันบ้างนะคะจะกว้างขวางแค่ไหนนะคะแต่บอกเลยว่า Civic นะคะเป็นรถเก๋งใหญ่รุ่นหนึ่งที่ไม่ว่าจะคนนั่งหน้านั่งหลังคือเขาใส่ใจนะคะนอกจากจะกว้างแล้วนะคะมันยังนั่งสบายมากๆด้วยนะคะ มากันที่ด้านหลังของเขานะคะตัวนี้นะคะก็จะเป็นไฟท้ายเนาะแบบ LED นะคะคันนี้นะคะไม่มีกล้องหลังมาให้นะคะเพราะเป็นตัวเริ่มต้นนะคะและไม่มีเซ็นเซอร์หลังมาให้ด้วยนะคะโอ้โห พื้นที่เก็บสัมภาระบอกเลยว่า นอนได้นะคะถือว่ากว้างมากๆนะคะ กว้างสุดๆไปเลยนะคะส่วนด้านล่างนี้นะคะก็จะเป็นล้อไหลและชุดแม่แรงนะคะก็ยังอยู่ครบนะคะ ถึงจะพับเบาะไม่ได้เนาะแต่ว่าก็พื้นที่ในการเก็บสัมภาระเนี่ยก็เยอะมากๆแล้วสำหรับ Civic คันนี้นะคะวันนี้นะคะพิเศษสุดๆไปเลยนะคะสำหรับลูกค้านะคะที่นะคะไม่มีเงินดาวน์รถนะคะสามารถนำมะพร้าว1ทลายมาแลกเงินดาวน์นะคะได้ถึง 60,000 บาทสำหรับรถ Civic คันนี้นะราคาหน้าป้ายของเขานะคะ 689,000 บาทสำหรับมือ2นะ Civic 1.8 E ปี 2017 นะแต่นะคะวันนี้ลูกค้าที่ติดตามชมนะคะคลิปวิดีโอนี้อยู่นะคะก็รับไปเลยนะคะส่วนลดนะ 60,000 บาทนะคะแต่เงื่อนไขคือต้องเอามะพร้าว1ทลายมาแลกส่วนลดนี้เท่านั้นนะคะก็ราคาเงินสดตัดโปรนะคะ 629,000 บาทยังไม่รวมแวตและค่าดำเนินการนะคะสำหรับรถคันนี้ถูกลงกว่ามือหนึ่ง 200,000 กว่าบาทเลยนะคะถือว่าคุ้มค่ามากๆนะคะถ้าออกมือหนึ่งเนี่ยก็ต้องดาวเป็นแสนนะคะแต่คันนี้นะคะเครดิตดีอาชีพชัดเจนฟรีดาวน์ผ่อนงวดนะคะ 11,000 กว่าๆเท่านั้นเองนะคะ84 งวดลูกค้าที่สนใจสามารถติดต่อแอนได้ที่เบอร์ 094-258-1676 แอนสามเหลี่ยมออโต้อย่าลืมนะคะเลือกคุณภาพเลือกความคุ้มค่าเลือกสามเหลี่ยมออโต้สวัสดีค่ะ
เพื่อให้รถสวยๆ ไปอยู่บนหน้าจอของคุณกดที่ Subscribe ได้เลยครับ ตรงนี้นะครับ ตรงนี้กดเลยครับ กดเลย กดหรือยังครับ ถ้ากดแล้วขอบคุณมากครับ